สวัสดีครับ TikTok มีการอัปเดตการทำงานของตัวแอปบ่อยๆ ทำให้วิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอที่ไม่มีตัวเลือกในการบันทึกวิดีโอที่เราเคยทำได้ก่อนหน้านี้ หลายๆ วิธีไม่สามารถทำได้อีก แต่วันนี้ผมมีวิธีใหม่ที่ทำให้เพื่อนๆ สามารถเลือกดาวน์โหลดคลิป TikTok ได้ง่ายๆ ทำได้ฟรีไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นเราไปดาวน์โหลดคำสั่งลัดชื่อ Dtiktok กันก่อนครับ ด้วยการ Copy Link หรือเปิดลิงก์คำสั่งลัดที่ผมแปะไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นำไปวางแล้วเปิดในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด รอสักครู่ แล้วแตะเพิ่มคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยมีคำสั่งลัด Dtiktok เพิ่มเข้ามาพร้อมใช้ครับ หลังจากนี้เมื่อเพื่อนๆเปิดแอป TikTok แล้วเจอคลิปที่ต้องการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ดูแบบออฟไลน์ แต่เมื่อแตะบนเครื่องหมายแชร์ แต่ไม่มีตัวเลือกบันทึกวิดีโอแสดงขึ้นมา ไม่ต้องเป็นห่วงไปครับ เพราะเราสามารถใช้ Dtiktok ในการดาวน์โหลดได้ง่ายๆ โดยในหน้าจอแชร์ไปที่ ให้เพื่อนๆแตะแล้วปัดรายการไอคอนแถวกลางไปทางขวาสุด แล้วเลือกคำสั่งเพิ่มเติม ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอไปยังคำสั่งลัดชื่อ Dtiktok ที่เราดาวน์โหลดมาก่อนหน้านี้ แล้วแตะเลือกคลิปจะเริ่มดาวน์โหลดทันที ในการใช้งานครั้งแรกข้อความขออนุญาตต่างๆ จะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลือกอนุญาตหรืออนุญาตเสมอให้หมดเลยนะครับ โดยการถามนี้จะถามแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น ครั้งต่อไปที่ใช้งานจะไม่ถามแล้วครับ ในข้อความถามการบริจาคเพื่อช่วยเหลือนักพัฒนา เพื่อนๆสามารถแตะ Donate เพื่อช่วยบริจาคได้ครับ หรือถ้าเคยบริจาคไปแล้ว หรือไม่ต้องการบริจาคให้แตะ not now แล้วรอสักครู่ คลิปจะถูกดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในแอปรูปภาพของเครื่องโดยอัตโนมัติ เมื่อเราลองสลับไปที่แอปรูปภาพ ก็จะมีคลิปที่เราดาวน์โหลดมา พร้อมให้เปิดดูแบบออฟไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ